สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมื้อนี้มาเจอกับจารกู้คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมกปลาซิวครับหมกปลาซิวสไตล์จารกู้ นี่ก็สิเฮ็ดอยู่ข้างบ้านนี่แหละพี่น้องก่อไฟข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมครับว่าสูตรจารกู้นี้เฮ็ดแบบใดนะครับ ไปติดตาม ครับผมขั้นตอนแรกอะตำบักพริกก่อนพี่น้อง ตำบักพริกพอบุบๆจักหน่อยนะครับ แล้วจั่งตามด้วยหอมแดงกับเกลือนะครับ หอมแดงก็ประมาณจัก 7-8 หัวนะครับ หอมแดงน้อยบ้านเฮานะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็ตำพอแตกๆพี่น้อง ตำพอหอมแดงกับบักพริกมันพอแตกๆครับ จากนั้นเราก็สิไปเตรียมปลาของเรานะครับปลาซิว นี่นะครับปลาซิวใส่เครื่องลงไปเลยนะครับ เครื่องที่เราตำเมื่อตะกี้นะครับ หอมแดงกับเกลือกับพริกนะครับ จากนั้นก็สิมาเบิ่งผักของเราครับบักพริกนะครับ แล้วก็ผักอีตู่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ พริกนี่เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ หรือพริกเครือบ้านเฮานี่แหละนะครับ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูด ต้นหอมนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยชูรสนะครับ นิดหน่อยนะครับ น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็เกลือนะครับพี่น้อง ความเค็มจะได้จากน้ำปลาร้ากับเกลือนะครับ จากนั้นเราก็คลุกส่วนผสมให้มันเข้ากันพี่น้อง คนๆให้มันเข้ากันนะครับ เครื่องปรุงนี่ก็บ่ได้หลายนะครับพี่น้อง เครื่องปรุงตามสไตล์บ้านๆเราเสร็จแล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไปพี่น้อง นี่แหละครับ เครื่องปรุงก็มีแค่ส่ำนี้นะครับ ผักก็มีบ่กี่อย่างนะครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับกับผักอีตู่นี่ พริกลูกโดดหมู่นี้นะครับ มันเป็นของคู่กันนะครับ ตะไคร้ก็เพิ่มความหอมนะครับกับใบมะกรูด ส่วนหอมแดงนี่ก็จะเพิ่มความหวานของหมกของเรานะครับ เพิ่มรสชาตินะครับ ส่วนกระเทียมนี่ไผสิใส่หรือบ่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนสไตล์จารกู้นี่ก็สิใส่ประมาณนี้พี่น้อง จากนั้นก็มาเตรียมห่อใบตองครับ มื้อนี้ก็สิใส่เป็น2ชั้นนะครับ ใบตอง2ชั้น ห่อหมกเดียวไปเลยพี่น้อง หมกใหญ่ๆไปเลยนะครับ ผู้ใดสิเฮ็ดหลายหมกก็ได้นะครับ 2หมก3หมกหรือผู้ใดสิเอาไป ห่อแล้วก็ไปนึ่ง ใส่ซึ่งนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่า จารกู้มักแบบแห้งๆนะครับพี่น้องย่าง ให้มันเหลืองๆแห้งๆนะครับ ถ้าใบตอง2ชั้นมันบ่พอนะครับก็สามารถเพิ่ม เติมได้นะครับพี่น้อง จากนั้นก็พับพี่น้องพับใบตอง พับใบตอง มื้อนี้ได้เป็นใบตองน้อยมากพี่น้องก็สิใบน้อยก็สิพับยากจักหน่อยนะครับ รูปทรงก็อาจจะบ่สวยงามนะครับพี่น้อง ไม่สวยงามเท่าที่ควรนะครับต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า สีสันกับหน้าตาสิเป็นแบบใดนะครับสิน่ากินบ่เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมครับ จากนั้นเอาไปย่างพี่น้อง นี่นะครับ ย่างไปเรื่อยๆนะครับย่างไปเรื่อยๆ พลิกดูๆนะครับอย่าให้มันไหม้ ถ้าใบตองมันบ่พอนะครับใบตองมันหน่อยมันบางโพดเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ เอาใบตองมาใส่เพิ่มเข้าไป เดี๋ยวมันสิ บ่สุกเนาะครับหมกปลาซิวเฮา นี่แหละครับ จากนั้นเราก็ นำมาเปิดครับพี่น้องหลังจากที่เราย่าง ฮ้อนๆมาเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตากันครับ ว่าหน้าตาสิเป็นแบบใดนะครับ สิน่ากินบ่ นะครับแต่ว่ากลิ่นนี่มาแล้วพี่น้อง กลิ่นนี่ออกมาแล้ว กลิ่นผักอีตูนี่ช่วยมาแล้วนะครับ เนี่ยพี่น้อง หน้าตานะครับต้องย่างแห้งๆจังซี่นะพี่น้อง มันจังหอมจังแซ่บนะครับ นี่ครับ ลูกโดดนี่ อากลากเลยครับพี่น้องผู้ใดมักเผ็ดนี่ เอาเบิ่งใกล้ๆกันเลยพี่น้องบาดนี้ นี่ครับ หอมผักอีตูหอมตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ สุดยอดครับพี่น้องเดี๋ยวมาลองซิมเบิ่งครับเดี๋ยวมาซิมเบิ่งจารกู้ที่ซิม ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด มาพี่น้องกินข้าวครับบัดนี้ ปิ้งฮ้อนๆ เข้าท่าขนาดไม่ออก เด็ดเด็ดเด็ด ปิ้งโดนๆแล้วพี่น้องปิ้งให้มันแห้งๆเลยครับ มันจะหอม สุดยอด